สวัสดีครับ พบกับผมเซลอันนะครับ รถหมดสัญญาเช่านะครับบิสคาเพชรเกษม 77 นะครับ เขตหนองแขมกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอรถผู้บริหารเข้าใหม่นะครับสำหรับ Mercedes Benz นะครับ AMG glc 43 นะครับมี4MATIC Coupe นะครับคันนี้เลยนะครับ ปี 2018 พี่ๆครับ ราคานะครับซื้อเข้ามานะครับ4,690,000นะครับจดประกอบในไทยนะครับพี่ๆคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ราคานะครับขายอยู่ที่1,990,000เท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดนะครับ คันนี้รับประกันโครงสร้างนะครับพี่ๆไม่มีชนหนักนะครับนะ บอกเลยนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ กล้อง 360 นะครับ ไฟหน้ามากับโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ timing light 2เส้นนะครับ เครื่องยนต์นะครับ 3.0 ครับพี่ๆคันนี้เป็น 6 สูบนะครับ 367 ม้านะครับ ตรวจสอบโครงสร้างมาให้แล้วพี่ๆไม่มีชนหนักโดนชัสซีแน่นอนนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ สนใจมาดูตัวจริงได้เลยนะครับ เซลอันนะครับ รอบริการพี่ๆทุกท่านนะครับ มากับสีขาวหลังคาสีดำนะครับ เปิดสลูปได้นะครับพี่ๆช่วงล่างนะเป็นของ AMG หมดเลยนะครับเนี่ยคาลิปเปอร์เบรกก็ของ AMG นะครับอันนี้แม็กอลลอยนะครับขอบ 21 นะครับ ขอบ 21 ยาง 255 นะครับ 40R 21 คันนี้ได้ยาง P 22 นะครับโตโย นี่ประตูเปิดนะครับ สีขาวตัดโครเมียมนะครับ เป็นระบบ keyless นั่นเองนะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในทรงสปอร์ตนะครับพี่ๆ ประตูด้านข้างนี่ปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยนะครับ เบาะปรับได้ 12 ทิศทาง เซตได้ 3 ตำแหน่งนะครับพวงมาลัยนะครับนี่ทรงสปอร์ตนะครับ multifunction นะครับ มีระบบติปเกียร์นะครับ ปรับ manual อยู่ด้านหลังนะครับคันนี้เลขไมล์60,000นะครับ เลขไมล์60,000นะครับแอร์ปรับดิจิตอลนะครับนี่ฟังก์ชันของครบเลยนะครับ ตรงนี้เป็น cab รากนะครับ ตรงนี้ก็ที่วางของนะครับ มีรูสาย USB นะครับคันนี้ปี 2018 นะครับจด 62 นะครับ สายรัดเข็มขัดเป็นทรงสปอร์ตสีแดงนะครับสลูปเปิดได้นะครับใครสนใจนะครับ รายละเอียดโทรหาผมเซลล์อ่านได้เลยนะครับ มาดูห้องเครื่องไม่ใช่ห้องเครื่องครับขออภัยห้องโดยสารนะครับคันนี้นี่แอร์แยกหลังมาให้นะครับ เบาะท้ายมีเข็มขัดรัดให้ด้วยสีแดงนะครับ ตัดสีดำเลยนะครับ ติดต่อรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ พี่ๆนี่ครับตรงคูเป้เห็นไหมด้านหลังเขาจะเป็นเว้าลงแบบนี้นะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ฝากระโปรงเปิดไฟฟ้านะพี่นะกดตรงนี้ได้เลยนะครับ สัญลักษณ์เบนซ์ได้เลยนะครับ บั้นท้ายเดิมๆนะครับคันนี้บั้นท้ายเดิมๆฝาเดิมหน้าเดิมนะครับ สนใจด่วนนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับ ข้อมูลบางข้อมูลอาจจะไม่ครบนะพี่ๆนะ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ หรือจะโทรเข้ามา หรือจะ walk in เข้ามานะครับได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆสำหรับ Mercedes-Benz นะครับ AMG GLC 43 คันนี้นะครับ กับราคาพิเศษอยู่ที่ 1,990,000นะครับ ซื้อสดไม่บวก VAT จัดไฟแนนซ์ได้ วันนี้เซวันขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ